MBKCONNECT สวัสดีปีใหม่ค่ะ พอปีใหม่ปุ๊บก็ต้องต่อด้วยวันเด็กค่ะ เริ่มจากศูนย์การค้า MBK Center ร่วมกับองค์กรพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ค่ะ KID'S VENTURE 2023 ในวันเสาร์ที่ 14 และวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม ชั้น 4 โซน D ค่ะ ขณะที่ศูนย์การค้า Paradise Park ก็จัดงานในคอนเซปต์ตะลุยเขาวงกตกับสี่สหายบูลอน คือเสาร์ที่ 14 แล้วก็อาทิตย์ที่ 15 มกราคม ที่บริเวณ Royal Park Plaza ชั้น 1 ค่ะ มาต่อกันที่ศูนย์การค้า The Nine Center ติวานนท์ร่วมกับเทศบาลเมืองบางกะดี จัดงานในคอนเซปต์พิชิตด่านกีฬาสุดมันค่ะ เริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่ 13 ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมเลยทีเดียวนะคะ และมาปิดท้ายที่ศูนย์การค้า The Nine Center พระราม 9 ร่วมกับช่อง 7 HD เป็นประจำทุกปี เปิดพื้นที่จัดงาน 7 HD คิดดี Kids Day ค่ะ จัดกันในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม บริเวณลานไนน์สแควร์และลานเวสต์วิลเลจค่ะ และเตรียมตัวมาสนุกและเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์กับวันเด็กกับ MBK กันนะคะ